NotebookLM สร้าง Podcast ภาษาไทยฟรี เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่อง iPhone 16e กันนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Apple เลย
ครับผม
อันนี้เราดูข้อมูลมาจากวิดีโอประกาศของ Apple โดยตรงเลยนะ
ใช่ครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือมาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มาสำคัญยังไงกับ Line Up iPhone ปีนี้ค่ะ
เนี่ยนะครับได้ใช้เวลาเนี่ยนะครับทั้งหมด 7 นาทีแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะบอกว่าขั้นตอนเนี่ยทำอย่างไรนะ ขั้นตอนนะครับเบื้องต้นนะครับ เราไปเลือกวิดีโอมาก่อนนะครับนะกดที่แชร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กด Copy นะครับพอกด Copy เสร็จนะครับนะคุณก็นะฮะไปที่ตัวที่เป็น NotebookLM นะครับเขาจะมีให้เราวางนะครับ อันนี้เราสามารถวางที่เป็น Google Drive นะครับ วางข้อความวางลิงก์ได้นะครับ ลิงก์จาก website หรือว่า YouTube ก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับผมก็วางลิงก์เนี่ยนะครับที่เป็น YouTube เนี่ยลงไปนะครับ เราวางลิงก์ YouTube ลงไปแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดแทรกนะครับนะ ซึ่งหน้าตาของตัวแชทเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนะครับ การเปิดตัว iPhone 16e นะครับ ซึ่ง iPhone 16e เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น iPhone 16e นะครับ พอเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีตัวที่เป็นแหล่งข้อมูลนะครับ ตัวที่เป็นแชทแล้วก็ตัวที่เป็นสตูดิโอนะครับ เราสามารถที่จะใช้เสียงภาษาไทยได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะครับนะ ต่อไปนี้การเรียนรู้นะครับ เราสามารถที่จะเอาลิงก์ต่างๆของต่างประเทศเนี่ยนะครับนะ เอาเข้ามาแล้วก็ให้มันแปลงเป็นภาษาไทยหรือว่าสรุปให้เราเนี่ยง่ายๆนะครับ ตอนนี้ภาษาไทยเนี่ยใช้ได้ประมาณ 7 นาทีนะครับ แต่ก็ฟรีนะก็ไปลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกเพื่อนๆไว้ นี่ก็คือตัวที่เป็น NotebookLM แล้วก็ฟรีด้วยครับ มันมีหลายๆ อย่างให้ทำไปลองดูนะ